ชีวิตถูกกำหนดขึ้นด้วยกรรม กรรมดีและกรรมชั่วเกิดจากการกระทำของเราเอง และผลของการกระทำที่เกิดขึ้นนั้นเรียกว่ากรรม กรรมนี่แหละคือตัวส่งผลให้คนเราเกิดมาแตกต่างกัน ดังจะได้ยกตัวอย่างจากหนังสือบางเล่มที่ผู้อ่านเคยได้อ่านเจอมาเล่ามาแบ่งปันกันค่ะ เช่น พี่น้องที่เกิดมาชอบทะเลาะกัน เพราะชาติก่อนต่างคนก็ต่างขาดความรักความเมตตาต่อกัน ชอบข่มเหงรังแกกัน พี่ก็ไม่ยอมผ่อนปรนให้น้อง น้องก็ไม่ยอมให้ความเคารพยำเกรงพี่ ดังนั้นชาตินี้จึงต้องมาเกิดเป็นพี่น้องกันอีก หรือมาแย่งสมบัติกัน ก็เลยต้องกลายเป็นคู่แค้นกันต่อไป สามีภรรยาที่ชอบทะเลาะวิวาทกัน เป็นเพราะชาติก่อนภรรยาคิดร้ายต่อสามี หรือสามีข่มเหงภรรยา จึงเป็นเวรกรรมต่อกัน ชาตินี้จึงต้องมาเกิดเป็นสามีภรรยากันอีก หรือฝ่ายหญิงมาเกิดเป็นชาย หรือฝ่ายชายมาเกิดเป็นหญิงเพื่อใช้หนี้กรรม ที่ชาตินี้กำพร้าพ่อแม่แต่เด็ก หรือแก่ชราไร้บุตรหลานดูแล เป็นเพราะชาติก่อนทำแท้ง หรือฆ่าทารกแรกเกิด ชาตินี้จึงต้องอยู่คนเดียว เป็นกรรมสนอง ที่ชาตินี้เกิดเป็นทาสหรือคนรับใช้ ต้องถูกข่มเหงรังแก เป็นเพราะชาติก่อนเป็นเถ้าแก่หรือนายหญิง ใจคอคับแคบโหดร้าย ชาตินี้จึงต้องมาเกิดเป็นนายบ่าวกันอีก แต่กลับกัน เพื่อเป็นการชดใช้หนี้กรรม ที่ชาตินี้อยู่อย่างไม่สุขสบาย ยากจนลำบาก กินไม่อิ่มท้อง เป็นเพราะชาติก่อนไม่รักธัญญาหาร กินทิ้งกินขว้าง ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย ชาตินี้จึงต้องลำบากยากจน คิดทำการใดก็ประสบแต่ความล้มเหลว อันเป็นกรรมสนอง ที่ชาตินี้อายุไม่ยืน มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่เสมอ เป็นเพราะชาติก่อนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไร้เมตตาปราณีต่อสัตว์ ส่งผลให้ชาตินี้ถูกตัดทอนอายุขัย ต้องรับทุกข์ทรมานจากการเบียดเบียนของโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเป็นกรรมสนอง ที่ชาตินี้แม้จะใฝ่ธรรมะมุ่งหลุดพ้น ไม่กล้าทำชั่วแม้แต่น้อย มุ่งทำแต่ความดีขัดเกลาตน แต่ต้องมีภาระผูกพันทางครอบครัวมาก ไม่อาจปลีกตัวพ้นจากภาระหน้าที่ เป็นเพราะชาติก่อนติดค้างหนี้สินเขายังไม่ชำระ หรือยังไม่ได้ทดแทนบุญคุณเขา ชาตินี้จึงต้องชดใช้หนี้กรรม ดังนั้นแม้ใจจะใฝ่ธรรมะคิดบำเพ็ญธรรมก็ไม่อาจปลดเปลื้องพันธนาการจากทุกข์นั้น จึงกล่าวได้ว่าที่ชีวิตในชาตินี้ไม่สมหวัง เป็นเพราะวิบากกรรมจากชาติก่อนเป็นมูลเหตุ วิบากกรรมเหล่านี้ต้องขจัดให้สิ้นเสียก่อน โดยการสร้างบุญสร้างกุศล คิดทำการใดจึงจะราบรื่น ไร้อุปสรรคขวากหนาม แต่ถ้าไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ชาตินี้ก็ยังคงสร้างบาปกรรมต่อไปอีก ทุกภพทุกชาติก็จะชดใช้ไม่รู้จักจบสิ้น การสร้างกุศลเพื่อให้บุตรหลานเจริญรุ่งเรือง เป็นอริยทรัพย์ที่มองไม่เห็น ผู้ที่สร้างสมบุญย่อมได้บุตรหลานที่ดี ฉลาด และกตัญญู เป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูล ภาษิตกล่าวว่า ลูกหลานมีบุญวาสนาของเขาเอง อย่าเป็นวัวเป็นควายให้ลูกหลาน ดังนั้นจงให้ความสำคัญแก่อริยทรัพย์ที่เป็นนามธรรม คือบุญกุศล ส่วนผู้ที่ชาตินี้เกิดมามีฐานะร่ำรวย เพราะชาติก่อนได้เคยบำเพ็ญมา และถ้าชาตินี้ประพฤติตนอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเมตตา หมั่นทำบุญให้ทาน สร้างสมบุญบารมี จะร่ำรวยถาวร บุตรหลานเจริญรุ่งเรือง ผู้ที่ชาตินี้เกิดมาในตระกูลร่ำรวย แต่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ไม่รู้จักสร้างบุญกุศล เย่อหยิ่งยโส ชอบข่มเหงรังแกคนอื่นอย่างไร้เมตตา เรื่องการบุญการกุศลตระหนี่ถี่เหนียว แต่เรื่องสุรานารีการพนันเท่าไหร่เท่ากัน ไม่เสียดายเงินทอง เมื่อใดบุญเก่าเสพหมดลง รวยอยู่ไม่นานก็จะกลับมาจน ครอบครัวลำบาก ไร้คนเหลียวแล ลูกหลานก็ต้องพลอยลำบากไปด้วย ผู้ที่ชาตินี้เกิดในฐานะครอบครัวยากจนต่ำต้อย แต่ขยันและประหยัดสงบเสงี่ยมเจียมตัว เป็นคนใจดีไม่ประพฤติชั่ว รักถนอมสิ่งของย่อมจะได้บุตรดี มีความกตัญญู ยากจนไม่นานจะกลับมาร่ำรวย ผู้ที่ชาตินี้เกิดในครอบครัวยากจนต่ำต้อย ไม่เสงี่ยมเจียมตน เกียจคร้าน ไม่ยอมทำงานทำการ เอาแต่กินและเที่ยวเตร่ ไม่พยายามหาความเจริญก้าวหน้า บั้นปลายคงต้องตกสู่วิถีดาวโจร ก็ย่อมจะยากจนและตกต่ำยิ่งขึ้น จำไว้ว่าความยากดีมีจน แม้จะได้ถูกกำหนดไว้ในดวงชะตาแล้วก็ตาม แต่จริงแล้วดวงชะตานั้นตนเองคือผู้สร้างและผู้รับนั่นเอง ไฉนจึงไม่บำเพ็ญคุณงามความดี แล้วจะอยู่ในสังคมได้อย่างไร ขอให้ท่านทั้งหลายจงรู้แจ้งสัจธรรมนี้ แล้วรีบปฏิบัติเถิด ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดา ข้าพระพุทธเจ้า บัวบูชา channel